เข้ากรงได้แล้วมั้ง มืดแล้ว กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยนกพวกนี้ไม่เห็นไปไปหลับไปนอนเนี่ยฮะ กี่โมงกี่ยามแล้วดูดิ อืม ทุ่มหนึ่งแล้ว หมดเวลาแล้ว เล่นทั้งวันมาเนี่ยดื้อ ดื้อ เนี่ยลงมาเนี่ยเห็นไหมนี่โอ้โหรถเอาลงมาจากหลังตู้เนี่ยเห็นไหมนี่ เล่นซนทั้งวัน ดูสิ นู่น ผลงาน กัดอะไรบ้างนี่ หืม กัดอะไรบ้าง เข้านอนได้หรือยัง ไป เข้านอนได้แล้วไปไปนอน นะป้าป้าเอาเข้าห้องมาเข้ากรงได้แล้วไปไปนอน เนาะ พรุ่งนี้ออกมาใหม่ พรุ่งนี้มาลื้อใหม่ ใช่ไหม หืมพรุ่งนี้มาลื้อใหม่ ดูมงคลนี่นะมงคลเฮ้ยแทนนี่หว่าแทนจะตรงไอ้ ขอบประตู วงกบประตูน่ะแทนนะ แทนนะเข้าได้แล้วมั้งแทนนะ มงคลก็ง่วงนอนแล้วนี่ นี่ ไปนอนไหมมงคลไป ไป แทนด้วยไป แทนมาเข้ากรง ไป บ้านนั่นนั่นนะอ้าปากใส่ก็ ไปนอน อืม อ้าปากอยู่นั่นเนี่ยจะกัดอย่างเดียวเลย ดูนี่นะบ้านนะเลอะเทอะไปหมด เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู เลอะไปหมด มีขี้ด้วย ต้องเป็นทาสนกนี่เก็บขี้ทุกวัน เดี๋ยวดูอาหารนี่นะ หามงคลไปเข้ากรงก่อนมาเอาคนมา ไปเข้ากรงก่อนมามาไปเข้าไปนอนโอ้พูดง่ายเถอะวะโอ้ยเด็กดีเถอะวะ อืมมงคลเด็กดีว่ะไปเข้ากรงไป ไปเข้ากรงโอ้ยมงคลมันง่วงนอนแล้วนั่นนะ อืมดูดิเนี่ยพูดง่ายง่ายมากเลย มงคลมันง่วงนอนแล้วไอ้ไหมมันไปเล่นกระดิ่งข้างในนั่นนะ แทนนะ ดูแทนนะแทนมันจะอ้าปากงับอย่างเดียว แทนมา มาเร็วมาป๊าป๊า ไม่เอามาเร็ว ดูสิจัดการมัน โอ้ ไม่ได้เลยต้องพาคม นะไม่เหมือนลูซี่ ลูซี่ลูซี่มันดื้อแต่มันพูดง่ายเอาเอากัดปากปากปาก ไปเข้ากรงไปเข้าไปนอนไป หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเนาะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ลูซี่รักป๊าป๊า ลูซี่รักป๊าป๊าก่อนเร็วลูซี่รักป๊าป๊า ลูซี่รักป๊าป๊า เอามาขึ้นมือป๊าป๊ามา ไม่กัดไม่กัดขึ้นมือป๊าป๊ามา เข้านอนมันถึงเวลาแล้วเร็วๆนั่นเอ้ากัดมือป๊าป๊าทำไม ไม่เอาไปไปดึกแล้วลูกไปไปเข้าไปนอนลูกมานั่นนั่นอะไรวะเนี่ยมาขึ้นมือมานั่น อะไรวะมาขึ้นมือมาไป พรุ่งนี้ถึงออกมาใหม่ มาเร็วขึ้นมือป๊าป๊ามา เร็วเนาอะไรวะ อัน ดื้อแล้วดื้อแล้ว ดื้อแล้วเดี๋ยวผ้าคลุมนะดื้อไหม หืมดื้อไหมเอาผ้าคลุมนะ เดี๋ยวป้าผ้าคลุมนะ ถ้าไม่เข้า มาขึ้นมือมาขึ้นมือป๊าป๊ามา เร็ว นั่นอย่านั่น เล่นทั้งวันแล้วมันน่าจะนอนได้แล้ว หมดเวลานกแล้ว หมดเวลานกแล้วไปลงมาตรงนี้ก่อนลงมานี่ก่อนเอาไปไปลงมานี่ก่อนอืม อันนี้มาไปเข้ากรงไปเออ ดูสิมันดื้อ ไปเข้าไปนอนไปไปนอนได้แล้วไปไปเข้ากรงอึ๊บอึ๊บอ้าย ว่ะเก่งว่ะดูสิเก่งว่ะ ดูสิเก่งว่ะ หลับฝันดีนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เนาะพรุ่งนี้เจอกันเด้อ พรุ่งนี้เจอกัน น้ำอย่าเล่นหกนะน้ำอ่ะเปียกหมด ปิดกรงแล้วอย่าเล่นน้ำนะ เข้าใจไหมไม่ต้องกระโดดมา นอนไปนอนไป นอนเดี๋ยวป๊าป๊าไปเอาแทนเข้ากรงก่อน แทนมา แทนมา มาอย่ากัดเร็ว มันมืดแล้วเนี่ย ไปเข้าไปนอนเร็วพรุ่งนี้เขาออกมา แทน เดี๋ยวต้องผ้าผ้าคลุมนะเร็ว เออ เร็วมา ดื้อแล้วดื้อแล้วดื้อแล้ว เดี๋ยวต้องเอาผ้าคลุมแล้ว ในที่สุดก็เข้ามาแล้ว ดื้อต้องโดนผ้าแทนอ่ะ นี่มงคล อืม คนพูดง่าย ลูซี่ก็ไม่ดื้อหรอกลูซี่อ่ะ แต่ก็จะมีกัดๆนิดนึงเวลาจะเอาเข้า อ่าจ๊ะเอ๋ นอนไปนอนได้แล้ว จ้าพรุ่งนี้เจอกัน